สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้ามื้อเที่ยงนะครับบ่เช้าและล่ะสิเที่ยงแล้วพี่น้องสิไปส่งของให้เพิ่นครับนี่แจ่วแมงดาแจ่วแมงดาปลาร้าสับนะครับพอดีเมื่อวานนี่คุณแม่ฮักนะครับแม่ฮักดีเคนะครับเพิ่นสนับสนุนเพิ่นซอยจานลอยมาสิบปุกนะครับเพิ่นให้ไปส่งให้นะครับปลาแดกบองแมงดานะครับนี่ครับปุกละร้อยนะครับพี่น้องนะกับปลาแห้งน้ำเพิ่นว่าปลาแห้งประมาณสิบสามแพ็คเด้อเพิ่นว่านี่ครับปลาแห้งเตรียมไว้แล้วครับพี่น้องเตรียมไว้แล้วปลาแห้งเตรียมไว้แล้วนะครับนี่แพ็คละหกแพ็คละหกแผ่นหกแผ่นร้อยนะครับเนาะเอาเตรียมไว้แล้วแต่ว่าปลาแดกตอนนี้ยังมิดอยู่นะครับปลาแดกตอนปลาน้ำโขงนี่ปุกใหญ่ๆนะครับปุกละสี่โลนี่ส่วนมากพี่น้องเพิ่นสั่งไว้วันที่สิบเจ็ดเพิ่นสิมาเอาว่าซั่นนี่นะครับยังหลายอยู่ครับปลาแดกสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดยี่สิบ ยี่สิบสองหรือยี่สิบ ยี่สิบสองปุกครับพี่น้องปลาแดกเนาะนะครับอยู่ในนี้ก็มีแต่จิโปมถาส่งให้เพิ่นเพิ่นเอาแล้วนะครับจิโปมหาถุงนะครับเพิ่นสั่งไว้วันที่เออมื้ออื่นมื้ออื่นวันจันทร์นะครับบริษัทเขาเปิดจังสิไปส่งนะครับปลาแดกปลาแดกแจ่วบองนี่ยังอยู่สองสองลังอยู่นะครับแต่ว่านี่สิไปส่งให้เพิ่นนะครับขอบคุณแม่ฮักดีเคนะครับไปเราไปส่งของกันพี่น้องทีมงานข่อยไปใส่เบิดน้อมานี่เนาะเมื่อคืนในพากันไล่สดร้องเพลงมีตติ้งนะครับมินิคอนเสิร์ตน้อยๆนะครับงานวันเกิดจานหนีเพิ่นนะครับเจ้าของเต็นท์นี่ละเซียวจานลอยนี่ละนะครับพากันตื่นไปเนาะโอ้ได้ยังแม่ <laughs> ครับแม่ครับผมอีแม่เรามาเอาแนวไปขายขวดแน่กระลังแน่สาละทีมงานข่อยว่าสิออกไปส่งของโอ้โถสร้างก็เฮ็ดงานตากแดดสร้างก็ดีเอาพอเอายาวพอยาวใส่ละสบายใจอ่ะครับครับ <laughs> โอ้คือสะเวินแท้ฟังเพลงสะเวินแท้หัวหน้าปาดคือนอนฟังเพลงสะเวินในทั้งพี่บ้านไม้นี่แน่นอนไอ้ลีตัวนี้เย็นจ่อยๆเลยตัวนี้โอ้บ้านหลังบักใหญ่อ๋อคือนอนหลับสบายแต่บัดนี้แนวใดนี่ใส่คือว่านัดกันสิไปลงหนองป่าจังได
หาทีมงานอยู่จัน
ใส่
เดี๋ยวก็มา
ทีมงานทางใด
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวโทรหาจันอยู่อยู่
เออ
กับตึงสึงอยู่
กันไปตัว
โอ้ว่ามันไปใส่สนิกินเขาไปนี่
กินแล้ว
ไปส่งของน้องข่อยบ่
ฮะ
ส่งของน้องข่อยแพ็คแล้วเบิดแล้ว
ตำรวจ
ไปตัวไปหาผู้สาวผู้สาวร้าน
โอ้ นี่
โอ้ คือนอนจุยแต่เนาะหัวหน้าข่อยเนาะ
หนักมันขึ้นหนัก
เออรับดีเนาะเออแน่นอนแต่ว่า
เบิดสภาพ
ไปไปหาแหหาแห พูดน่ะน้องพี่น้องบุญเสียงหน้าอยู่กลางบุญ มองที่จันร้อยไปนั่งไล่สดเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง พูนพูนพูน มื้อนี้สิมานัดกัน มากินปลา แล้วก็ ฉลองวันเกิดย้อนหลังอีกเด้เออเพราะว่าเพิ่นเกิดเมื่อวานนี้มื้อนี้สิฉลองย้อนหลังอีก ผู้เฒ่าผู้โถ ผู้หนุ่มผู้สาววัยรุ่นหนุ่มสาวผู้เล็กเด็กน้อยมาได้นะครับพุ่นเสียงหน้าอยู่พุ่นบักกว้างเลยแต่ว่าบ่มีไฟ นะครับมีน้องปลาที่จันลอยไปวานกับท่านสบายใจมื้อนั่นล่ะนะครับ เอารถเขาทั้งพุ่นครับพี่น้องจอดได้เมื่อวานไปนั่งไล่สดเล่นอยู่พุ่นล่ะเมื่อวานนี่ จังว่าได้ ขายปลาแห้งให้พี่สะใภ้เดนมาร์กเมื่อวานนี่เพิ่นเอาปลาแห้งกับปลาแดกเข้าสำนักงานนะครับขอบพระคุณอีกเทื่อนึงเด้อพี่สะใภ้เดนมาร์กแม่ฮักดีเควันนี้จะไปส่งให้รวมทั้งพี่น้องป้องปลายที่ติดค้างไว้อยู่ วันนั้นส่งไม่หมดก็เลยจะไปส่งต่อวันนี้รอปลาแดกบองมาแล้วไปหัวไปเป็นหมู่ในหัวหน้า
โอ้ด
บ้านเจ้าของไปไปไปสิเลี้ยงน้ำจะแก้วหรอกไป
โว้โว้โว้หนักนี่ยังนี่
กาแฟ กาแฟจะแก้ว
โว้ หวาน
ไปไป
คนรู้ว่าไป
ไปเลี้ยงพิซซ่าจะถาดไป
บ่ได้ด้วย
เอาพิซซ่าถาดนึงเอา
รถทันร่องถึงมาเลยด้วยบ่นั่น
ลองบอมมา
เออกับหมู่
เอา สมมติลงน้องปลานี่
แม่น
โอ้พอดีตัวสั่น
อืม
เอาเอาสั่น โอ้ยเนาะพอจะเลี้ยงพิซซ่าจักถาดบ่หลายดอกหาหกเจ้านึง
เออ
เออเอาก่อนสั่นก่อนไปก่อนสั่น
เออเออพอไปพอมาตัวไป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 โอเค
ไปบริษัทเขาก่อน โอเค หิวข้าวท่านได้กินข้าวไหม
ซื้อน้ำมากินน้ำตัว
แน่จังสั่นแล้ว ตำบักหุ่ง ทอดไก่
เออตามเอาไปเลยเออ
ทอดไก่อืมเอาโอเคแล้วจังว่ากัน
เออ
อืมโอ้ถ้าได้ขึ้นส้มบ้านใหม่เพิ่นจักเทื่ออยู่เด้นี่
ไปแม่
ขออนุญาตขึ้นมาส้มบ้านใหม่เพิ่นก่อนพี่น้อง บ้านหลังนั่นล่ะบ้านหลังเก่านั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นบูรณะใหม่ นะครับโอ้ยงามอยู่ตัวนี้ขออนุญาตรีวิวให้เพิ่นก่อนเด้อ <laughs> พุ่นน่ะป๊าดโธ่ ไม้ล้วนๆครับเสานี่ก็ไม้เป็นต้น บ้านหลังนี้บ่ธรรมดา ใส่ไม้เป็นต้นเลยเสาเพิ่นนะครับ ไม้ไม้ตายยืนต้นนะครับเอามาเฮ็ดต้นเสา นะครับโอ้สุดยอด ครับนี่ต้นหนึ่ง ขึ้นมาทางบ้านก็สิจังซี่ล่ะครับพี่น้องเพิ่นสิปูไม้ละแนง โอ้แต่ว่าแน่นหนาถาวรดีครับพี่น้องครับ ใส่กระจกกระหยังเข้าไปเป็นมีระเบียงพร้อม นะครับมีระเบียง เอาได้ขึ้นมาแล้วพาพี่น้องมาเบิ่งทั้งปีก่อน สิขึ้นบ้านใหม่เร็วๆหน่อยได้พี่น้องนะครับทีมงาน นักดนตรีในเมืองขอนแก่นนั่นสิได้ออกมาเบิดละทีมงานเก่าที่เคยรู้จักกันนะครับ ที่เคยเล่นดนตรีนำกันตะกี้นะครับจานลอยจานเอ นะครับทีมงานอยู่ในเมืองขอนแก่นนี่สิได้ออกมาหลายอยู่เพราะว่าขึ้นบ้านไปเร็วๆนี่แหละ ที่แรกว่าสิขึ้นบ้านใหม่อัน ใส่กับวันเกิดมันบ่ทันนะครับ ว่าสิจัดใส่กันกับวันเกิดวันเกิดเมื่อคืนนี้นะครับจานเอเพิ่น บ้านนี้ก็เลยได้ขึ้น บ้านใหม่ต้องได้เลื่อนออกไปนะครับพี่น้องนี่มีระเบียงโอ้ยปูหินอ่อนพร้อม จุดชมวิวนะครับนั่ง บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะแดดลมลมตกมานั่งจิบเบียร์บางๆนะครับจิบเบียร์เย็นๆจิบเหล้าบางๆ นั่งเบิ่งบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาปูปลาหน้าน้ำโอ้ยอยู่ทางเพนนะครับเป็นระเบียง นะครับนี่ คักขนาดเลย เพียจุดชมวิวว่าซั่นซะ มีหม่องนั่งหม่องเศร้านะครับเอาโต๊ะเอาตังขึ้นมานั่งอยู่เทิงพี่พี่น้อง คลองน้ำเพิ่นก็ขุดไว้อย่างดีได้จานเอเพิ่นขุดคลองน้ำไว้นะครับ มีมีปลาอะไรได้เพิ่นเอาปลาลงหลายถุงอยู่ได้พี่น้อง เอาปลาลงหลายพันอยู่นะครับคลองน้ำพูนจนหอดน้องใหญ่เพิ่นพุ่นพุ่นละศาลาพุ่นละศาลาน้อยพุ่นละมื้อนี้สินัดกันไปกิน ปลากินข้าวเที่ยงกันอยู่พุ่น นะครับมันสิเป็นเที่ยงเป็นบ่ายแล้วล่ะตอนนี้มันสิบ่ายแล้วถ้าทีมงานมาอยู่จันร้อยก็สิไปส่งของให้เพิ่นให้มันแล้วก่อนนะครับพี่น้องที่สั่งของมาส่วนจิโปมหาถุงนะครับคุณพี่สาวทั้ง กรุงเทพทั้งชลบุรีเพิ่นสั่งมาเดี๋ยวสิไปส่งให้เพิ่นมื้ออื่นวันจันทร์นะครับ ปัดโธ่เข้าท่าอีหลีได้เข้ามาเบิ่งทางในแล้วพี่น้อง บ้านหลังนี้บ่ธรรมดา เพื่อสิเฮ็ดเบิดแล้วเพื่อสิเฮ็ดแล้วแล้วเบิดบ่หน่อย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูแล้วไปเข้าทางหน้าพี่น้อง อันนี้เป็นประตูกระจก โอ้ระเบียงเพิ่น ใหม่มีแต่ไม้แข็งแรงเลยครับนี่แข็งแรงสุอันเลย ครับ จานแอดเด้เพิ่นเป็นเฮ็ดให้ตะกี้นะครับจานแอดมาเฮ็ด ไม้ฟ้าไม้ละแนง นะครับ นอนรับกอกๆเลยจานแอดข่อย มาขึ้นในร้องเพลงหนักหลาย <laughs> นี่ครับเขามาในบ้าน อันนี้ก็จะเป็นห้องโถง นะครับห้องโถง มีกระจกมีหน้าต่าง ห้องโถงก็จะมีข้างในก็จะเป็นห้องอะไรเนี่ยเข้าไปดูสิ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นห้องนอนเนาะห้องนอนได้ นะครับ ตัวนี้ห้องน้ำ นั่นห้องน้ำนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โอ้แน่นอนมีเครื่อง ทำน้ำอุ่นพร้อม อันนี้เป็นห้องนอน นะครับมีห้องน้ำด้วยอันนี้เป็นประตูแบบเลื่อนป่ะเนี่ย น่าจะใส่ประตูแบบเลื่อนได้นะครับตรงนี้ นี่ลงที่นอนได้ตรงนี้ก็ใส่ อะไรที่แบบผ้าม่านผ้าเมินได้ตรงนี้ก็เปิดประตู ออกไปชมวิวยามเช้า จิบกาแฟนะครับโอ้ได้การ นี่นะครับ อ่ะโอเคพี่น้องพามาเยี่ยมบ้านใหม่ของจานเอนะครับบ้านหลังนี้งามซะเหลือเกิน นะครับพาขึ้นมาเบิ่งเราพี่น้องสุดยอดเลย นะครับสมกับเพิ่นเฮ็ดดนอยู่ดอกนะครับเป็นปีสองปีเพื่อสิแล้ว นะครับสองปีสามปีพุ่นละนะครับเพื่อสิแล้วตั้งแต่อาจารย์ลอยมาเฮ็ดบ้านไอติมอยู่นี่ นะครับกันพี่น้องจื้อได้แต่ดนๆละนะครับเนาะ มีหลายละประมาณหลายปีเติบนะครับ อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งของให้เพิ่นก่อนบาทให้พี่น้องขอบคุณหลายๆสบายดีครับ